เออ เมื่อวันก็วันนี้เจ้า เจ้าบักแตงโมมันอยู่ไม่ ประตูล็อกไหมไม่เด็ดล็อกไงก็เข้าไปเลย อืมเฮ้ยดูอะไรอ่ะ อืมก็กำลังดูอยู่ว่าจะไปไปสระน้ำไหนอ่ะ ไหนดูดิ ถอย อืม ถอย ดูด้วย ไม่ถอยใช่ปะ ตู้มเป็นไง ไม่ให้ดูด้วยเป็นไงไม่ให้ดู จับมันโยน โอ้ยโต๊ะไหมไปหาถังดับเพลิงก่อน ได้แล้วถังดับเพลิงมาดับ โอ้เออเออปล่อยก่อนปล่อยปล่อย ปล่อย กับหัวฉีด เกือบไปแล้ว อะไรเฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไหม้ไปด้วย ตัวดำปิดเลย มาวิธีการดับไฟที่ถูกต้องนะครับทุกคน ดับ ฉีดเฮ้ย ฉีดด้วยฉีด ฉีดเข้าไปเข้าไปไปเลยเข้าไปไปเลยอย่าอย่าติดติดโอ้โอ้หัวโศกอย่า ฉีดให้หมดเลยอย่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โต๊ะถอยไปนี่พลังจิต โอ้ โต๊ะถอยไปก่อน คอมพังแล้วมั้งนะโอ้โหเปิดเลือดเต็มเลย เดี๋ยวแป๊บอืม โยนเข้าไปในนั้นเลย ซ้ำเติม อะไร <coughs> ไหนดูดิ สระน้ำไหนวะเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเบรกเบรกเบรกกองไฟ กดตึ๊ดตึกกดสั่ง อืม ไหนสระน้ำมันบอกจะมาข้างบ้าน โอ้โห ข้างบ้านเลย อืม ลองกด อ่า เออใครก็ได้ดับไร ดับให้หมดดับดับดับให้หมดเล ปิดติด ติดคอม ไป ชวนเพื่อนมาเล่น มา โอ้เหลือแต่หัว ไปขึ้นไป ไปเถอะ โอ้โอ้โหร้อนร้อนโอ้โห ร้อนมากไปไปก่อน ไป อ้า อืมเกิดใหม่มาเพื่อนมาดำน้ำกันเดี๋ยวแป๊บขอก็ขอขึ้นไปห่วงยางเหรอ นะขอขึ้นไปห่วงยางแป๊บนะ แป๊บนะ แป๊บห่วงยางก่อน สั่งซื้อห่วงยาง ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ได้แล้วห่วงยางแต่ว่าจะเข้าไง อืมเข้าไง มาลอง เข้าไม่ได้แต่ยืนได้ มันคืออะไร โอ้เพื่อน นายยืนบนน้ำได้ด้วยเหรอ ยืนได้เฮ้ยเพื่อนตัวอะไรอ่ะ โอ้แกเบอร์กาฉันคือหุ่นยนต์จาก Star Wars ฉันคือหุ่นยนต์จาก Star Wars นั่นแหละ จะต้องตาย ฉันคือหุ่นยนต์จาก Star Wars โอ้ไม่เพื่อนหุ่นยนต์จาก Star Wars มันมาแล้ว ฉันจะฉีดเจ ฉีดใต้ก้นนี่ เออ ตายฮ่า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  เออฉีดใครก่อนวะอย่า ไม่ น้ำเตะกระเจิง วิ่งหนีก่อนแล้วมุดกัน เกจะไปไหน ขาดเลย ไม่เป็นไรมุดใต้นี่ไม่เงย ตายแน่ เออ มันอยู่ตรงนี้เหรอ เอ้าเข้าได้อยู่แล้วนี่หว่า ตอนนี้ฉันกำลังจะตายแกหนีไม่พ้น โอ้ no ตอนนี้ฉันแปลงร่างมาเต็มไปแกแล้วตายซะ เย้ ไม่ โอ้ no โอ้ no ไม่ฉันกำลังหายไป โอ้ no ไม่ไม่โง่จังวะเอ้ยยังรอดอยู่ ยังรอดอยู่ที่จมน้ำเฉยๆ สองของจากดาวเว็บมันก็เป็นอย่างนี้แหละแหละอย่าลืมติดตามตอนต่อไปด้วยนะ